สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับอัปเดตสถานการณ์นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความตึงเครียดนะครับระหว่างรัสเซียนะครับกับ ตะวันตกที่นำโดยสหรัฐนะครับหลังจากที่มีการประชุมสันติภาพยูเครนในสวิตเซอร์แลนด์นะผ่านพ้นไป แล้วก็การแวะเยือนนะครับเกาหลีเหนือแล้วก็การทำสนธิสัญญานะครับกับเกาหลีเหนือของรัสเซียแล้วก็การแวะเยือนนะครับเวียดนามของรัสเซียเนี่ยผ่านพ้นไปนะครับก็มาดูความสัมพันธ์นะครับระหว่างรัสเซียนะกับชาติตะวันตกเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือไม่นะครับในข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน การโจมตีครั้งใหญ่ของชาติเนโต้ที่โปรปูตินนะครับต่อยุทธศาสตร์ยูเครนของกลุ่มที่นำโดยสหรัฐสามารถดึงเบรกฉุกเฉินจุดๆๆรอยปริแตกนะครับในกลุ่มทางการทหารที่นำโดยสหรัฐเหนือพันธกิจ เนโต้นะครับในยูเครน ออร์บานนะครับผู้โปรปูตินจะไม่ขึ้นรถไฟสงครามของเนโต้ต่อต้านรัสเซีย นายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับเรียกยุทธศาสตร์สงครามยูเครนของตะวันตกนะครับว่าเป็นการทำลายล้างและสิ้นหวัง ชาติเนโต้นะครับที่โปรปูตินฮังการีเป็นอีกครั้งนะครับที่โจมตีออกไปที่พวกตะวันตกที่นำโดยสหรัฐเหนือสงครามรัสเซียยูเครน นายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับวิกเตอร์ออร์บานได้วิพากษ์วิจารณ์สหรัฐสำหรับบรรดาความพยายามอย่างต่อเนื่องของพวกเขาที่จะต่อสู้รัสเซียในยูเครนวิกเตอร์ออร์บานนะครับได้กล่าวว่ายุทธศาสตร์สงครามของตะวันตกเป็นหายนะสำหรับทั้งยูเครนและรัสเซียเขายังได้แสดงความชัดเจนนะครับว่าฮังการีจะไม่เข้าร่วมพันธกิจเนโต้ที่หนุนหลังโดยสหรัฐในยูเครน พันธกิจนั้นอ้างถึงการใช้ของทหารเนโต้นะครับที่มีความเป็นไปได้ที่จะฝึกฝนอบรมเหล่าทหารยูเครน การอ้างถึงผลลัพธ์นั้นจากบรรดาโพลลงคะแนนสหภาพยุโรปออร์บานนะครับได้กล่าวว่าพวกเราได้ชะลอช้าลงรถไฟขบวนนั้นสู่สงครามแล้ว จำไว้ว่านะครับพรรคของออร์บานพันธมิตรพลเรือนฮังการีได้มีความมั่นคงในผลการลงคะแนนโหวตมากที่สุดในผลคะแนนโพลสหภาพยุโรปของฮังการี กลุ่มโปรยูเครนนะครับได้รับความทุกข์ความพ่ายแพ้ต่างๆซึ่งได้ถูกมองเห็นนะครับว่าเป็นหนึ่งชัยชนะใหญ่สำหรับบรรดาเสียงที่โปรปูตินในสหภาพยุโรป ฮังการีนะครับจะไม่ขึ้นกระบวนรถไฟสงครามของเนโต้กล่าวโดยวิกเตอร์ออร์บานนายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับจากแหล่งข่าวกอสซูดเรดิโอตามการค้นคำนะครับโดย อาร์ ที ว่า สหรัฐปรากฏความตั้งใจต่อเนื่องที่จะต่อสู้รัสเซียในยูเครนต่อไปและหวังว่าจะชนะแต่ฮังการีกำลังปฏิบัติที่จะต้านนโยบายการทำลายล้างนี้ มันปรากฏว่าในโลกตะวันตกที่นำโดยเหล่าอเมริกันชนต้องการที่จะสร้างความพ่ายแพ้แก่รัสเซียร่วมด้วยกับเหล่าคนเยอรมันที่กำลังแสดงบทบาทของความพิเศษต่างๆ ยุทธศาสตร์ของตะวันตกสิ้นหวังและเป็นหายนะสำหรับบรรดาชาวยูเครนและชาวรัสเซียที่กำลังสูญเสียชีวิตในสมรภูมิรบและมีโอกาสความเป็นไปได้ของการขยายตัวบรรปลาย ผมสามารถดึงเบรกหยุดรถฉุกเฉินรถไฟนั้นจะหยุดและพวกเราชาวฮังการีจะลงออกจากรถไฟขบวนนี้ และถ้าพวกเรากลายเป็นเข้มแข็งมากและบรรดาดวงดาวเป็นความโชคดีพวกเราจะทำให้คนขับนั้นเชื่อที่จะไม่ไปต่อไปใดๆข้างหน้า ออร์บานนะครับยังได้กล่าวเกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจต่างๆโดยเจ้านายเนโต้นะครับที่ชอบออกสังคมเหนือพันธกิจเนโต้ในยูเครนอีกด้วยหัวหน้าเนโต้คนถัดไปนะครับมาร์คลัตเต้ยังได้สร้างความมั่นใจฮังการีนะครับว่าพวกเขาจะไม่ถูกดึงเข้าสู่ความขัดแย้งยูเครนอีกด้วย นายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับได้กล่าวว่าบูดาเปสต์จะไม่ถูกลากเข้าสู่สิ่งที่ถูกเรียกว่าพันธกิจในยูเครนเขาได้ย้ำสำทับว่าฮังการีจะไม่สนับสนุนทหารอาวุธต่างๆหรือเงินต่อแผนนั้น ก่อนหน้านี้นะครับออร์บานได้ส่งเสียงความห่วงกังวลต่างๆเหนือแผนการของเนโต้นะครับที่จะสร้างสามฐานทัพที่จะช่วยเหลือยูเครนเขาได้กล่าวว่าบรรดาฐานทัพเนโต้บางทีนะครับอาจจะอยู่ในโปแลนด์โรมาเนียและสโลวาเกียอาจจะสามารถกลายเป็นเป้าหมายต่างๆของรัสเซียได้นายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับยังได้แสวงหาหนึ่งการเปลี่ยนแปลงนะในการนำของตะวันตกที่จะหลีกเลี่ยงหนึ่งสงครามที่ใหญ่ขึ้นเขาได้กล่าวว่าตะวันตกอยู่ภายในหลายเซนติเมตรของหนึ่งความขัดแย้งโดยตรงและได้ตีสำหรับกองกำลังโปรสันติภาพออร์บานนะครับได้ถูกพิจารณาว่าเป็นโปรปูตินขณะที่บรรดาความสัมพันธ์ฮังการีรัสเซียได้เข้มแข็งขึ้นภายใต้การนำของเขานะครับมันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดนะมุมมองนะหรือจะบอกว่าเปิดนะแผนการบางอย่างอ่ะเนี่ยที่เป็น คนในนะของเนโต้เองเพราะฮังการีเนี่ยเป็นสมาชิกของเนโต้นะเขามองว่าเนโต้เนี่ยมีพันธกิจบางอย่างในยูเครนนะครับนั่นคือการต้องทำให้รัสเซียเนี่ยพ่ายแพ้ให้ได้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะครับขณะนี้เนี่ยสหรัฐนะครับก็ตัดสินใจนะครับที่จะต่อสู้กับรัสเซียต่อไปนะครับในยูเครนนะครับแต่ว่าทางฮังการีก็บอกว่าเขานะครับนะพร้อมที่จะดึงเบรกมือนะให้ขบวนรถไฟสงครามหยุดเนี่ยนะครับแล้วเขาก็จะลงนะพูดง่ายคือฮังการีจะไม่เข้าร่วมสงครามกับเนโต้นะครับจะไปสู้กับรัสเซียนั่นเองนะครับก็มีความเห็นแตกต่างกันครับในกลุ่มเนโต้ในขณะนี้นะครับก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ